สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ ตอนนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะคะ ลงจากรถไปแล้วพูนกำลังถ่ายคลิปช่องโลกหมุนอยู่ค่ะ พี่น้องถ่ายอยู่นี่ละเนาะพ่อเอกกำลังมาปิดรถนี่ค่ะ มาแล้วฝาแฝดสาวน้ำยืนกับมาตัวนี้พี่น้องคะ <laughs> ฝาแฝดสาวน้ำยืนกับมา <laughs> มื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะนะพี่น้อง ปาวันปาวันปาวันก็มาแซวเล่นเนาะ นี่พ่อเอกเขาทักทายกันไปแล้วนะคะ กับพ่อเอก ในคลิปก่อนนี่ทักทายกันไปแล้ว
ที่อยากได้สบู่อิงออนค่ะซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วนำบัตรมาโชว์ที่บูธของเราได้เลยนะคะ
กับพ่อเอกนี่ทักทายกันไปแล้ว อีหลาจะพาช่องโลกหมุนเข้าไปในงานเนี่ยค่ะปตานีฝาแฝดสาวน้ำยืนนะคะ ป้าวันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะฝาแฝดกับมามือนี้สวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะ เอ้าแม่หน่อย <laughs> อีหยังล่ะนั่นแม่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีหยังล่ะ
ค่ะ
มาแล้ว บ่เฮ็ดหยอกซื่อๆ หยอกป้าวันฝาแฝดสาวน้ำยืนบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะเลยมานำสวัสดีจ้าลูกสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องคะ มาแล้วจ้าจ้า มาแล้วนะคะ ไปแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป ไปเลยเด้อปัตตานีค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ ไปเลยเด้อปัตตานี
ค่ะคุณแม่
ไปแล้วนะคะ พี่น้อง มาแล้วรอย เอาขนของ ไปทางหน้าเบิ่งละพี่น้อง ไปพี่แองจี้ขยับก่อนเนาะจ้ะ
มาลูกไหมถ่ายรูปให้น้องไหม
อันแม่หน่อยให้ซื้อถือซอยปะ จ้ะ มันบ่มีหม่องจอดรถเพิ่นให้ไปจอดข้างนอกพุ่นค่ะ
ไม่หม่องแคบๆมัน
แม่นแม่นค่ะเพิ่นเลยให้ไปจอดข้างนอก
ให้ในกระเป๋าเขาเป็น
ลากเอาเนาะแม่นสับให้แน่ ค่ะ มาแล้วนะคะ พี่น้อง ทีละอุ๋งอิ๋งมาแล้ว เอาเบิ่งบ่ออกสมอภาษา มาแล้วมาแล้วอีหลาจะไปเช็คซาวด์ เฮากะแล่นนำหน้าซะแล้วพี่น้องเขาจังได้ถ่ายอีหลาเนาะ แม่นบ่ นี่เฮาต้องวิ่งจังซี่เฮาจังได้ถ่ายลูกสาว
แม่ระวังถอยไปเหยียบหลุมนะแม่เด้อ
อันหลุมบ่ย่านย่านแต่ระเบิด <laughs> มื้อนั้นเฮ็ดอีหลา
อุ้งอิงตัวนี้ก็ได้
มื้อนั้นเฮ็ดอีหลาเหยียบระเบิดเด้อกับระเบิด <laughs> อิหล่ามาฮอดงานแล้วนะคะพี่น้อง จากนี่ละได้ย่างเข้ามาพี่น้องเพราะว่า เวทีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันบ่มีทางเข้ามันเป็นเกาะ เป็นมีน้ำล้อมรอบค่ะพี่น้องเป็นเกาะกลางบ้านเป็นเกาะกลางน้ำนะคะ หม่องจัดงาน อันย้อนแสงเนาะเฮาอยู่ผิดทางพี่น้องค่ะ เฮาอยู่ทิศทางเฮาอยู่ผิดทางบึ๊บ <laughs> เฮาอยู่ผิดทางย้อนแสงอ้าวส่งอีหล่าเข้าไป หลังเวทีนะคะแล้วเฮาถ้าฟังอีหล่าเช็คซาวด์ค่ะพี่น้องคะจ้ะแม่น้อย <laughs> แม่น้อยคือได้ไม้เฒ่ามานำ
ท่านพระอินทร์เจ้าระวัง
ท่านพระอินทร์ ท่านอำมาตย์ระวังเด้อหวัดดีจ้า
นี่มีตาพร้อมได้นี่เห็นบ่
<laughs> นี่สดใสจังสีจังเป็นแม่น้อยนี่สู้ๆ สวัสดีครับจ้าจ้า นี่เห็นแม่น้อยอารมณ์แบบประมาณว่าสดใสหยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้นี่จังเป็นแม่น้อย สวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง เบิ่งหันหยอกแม่น้อย นี่แม่น้อยโตตนของเราอีหลีต้องเป็นแบบนี้
ร่าเริง
ก็คือร่าเริงหยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้
แม่น
แม่นเบิ่งหันเราเมื่อย เราเมื่อยงานบุญแล้ว เราก็เลยมาเจอเรื่องอันนี้แน่พี่น้องก็เป็นตะลือตนแม่นลวกกินแล้วมื้อคืนนี่ก็เลยแบบมื้อนี้แม่น้อยแบบเฟรชชี่มากเลยมื้อนี้แบบ สดใสแฮง
สาวน้ำยืน
อะ
อันเพิ่น ทีมงานคักเนาะพ่อใหญ่เพิ่นว่า
เอ้าบ่แม่นซะบ่
บ่
สาวน้ำยืนยังเจอแม่ใหญ่แม่ใหญ่
เฮาก็มาฮอดปานนี้แล้วเว้ยเฮา
โอ้ยมาฮอดปานนี้ก็ยอมรับเจ้าของเถาะไปหาคุยกับพี่น้องดีกว่าพี่น้องคะมาหาคุยกับพี่น้องหน้างานดีกว่าหน้าฮ้านดีกว่า จ้า นะคะป๊าดแม่อัน พูนนะมาตานี่หน้าฮ้านแม่พี่น้องแบบนี้ก็มีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับดูอะไรเอ่ย ห่วยบ่ได้มาเบิ่งหมอลำตัวผู้นี้พี่น้องคะ
รอเวลาครับรอเวลารอเวลา
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่จ้าแม่จ้ามาแต่ไสคะนี่
อ๋อหมู่บ้านใกล้ๆ
อยู่หมู่บ้านไกลๆสวัสดีค่ะแม่
YouTube
จ้า อันนี้ใหญ่แล้วเด้สวัสดีค่ะ อันนี้น้ำหนักขึ้น10 กิโลเลยเด้แม่
ตัวจริงสวย
อุ้ยขอบคุณค่ะ แม่หนูสินอนหลับบ่มื้อแลงนี่ ฮะ อันอ้วนแล้วแม่นี่ขึ้น10 กิโลแล้วน้ำหนักนี่ขึ้น10 กิโลแล้ว อันพัฒนาแล้ว
มาแต่บ้านใด
หมอลำบ่ หมอลำมื้อคืนนี่เล่นอยู่ เขาสวนกวางขอนแก่นค่ะ
โอ้ไกลเติบ
บ่แม่น300 โลอยู่บ่คะมานี่แม่นบ่ มาไกลเติบค่ะมาไกลเติบใจเย็นๆได้เบิ่งแน่นอนค่ะ <laughs>
จันทบุรีก็เต็มนะครับ
หนูว่าเอาจั่งซี้เป็นหยังจั่งว่าซั่น
แม่น
ในระหว่างถ่าหมอลำนี่เฮาก็ลำถ่าซะเป็นหยังล่ะ <laughs> อยู่ไสกันคะอยู่ในบ้านนี่บ่
บ้านนี่ล่ะจ้า
อ๋อจ้ะ
เป็นแฟนคลับสาวน้อย
จ้าจ้าจ้าสุดยอดสุดยอด
มาแต่สาย
ค่ะ แม่นบ่กินข้าวกันแล้วบ่คะ
นี่ล่ะค่ะ
โอ้ยหนูว่าหนูสิมากินนำอยู่แล้วกินแล้วว่าซั่น
เนาะอัน
เว้าหยอกเว้าหยอก
ถ้าเข้าไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งได้ไหม
หลังเวทีบ่
จ้ะ
ตอนนี้น้องเขาเต้นสิบ่ทันได้แต่งตัวนะคะ
ก็ไม่แต่งตัวไง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะออกมาข้างนอกอยู่ค่ะ
อยากถ่ายแบบ
ออกมา check sound เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนั้นดีกว่า
มาลอยกว่า
ถ้าว่าซั่นก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือลงจากคอนเสิร์ตแล้วจังไปถ่ายนะคะ
นี่เนาะจ้าได้เห็นหลายหม่อง
จ้ะจะสะดวกกว่า
มันจะคนเยอะหรือเปล่า
จ้ะ
ตอนนี้ไม่มีคน
ฮะตอนนี้เพิ่นก็สิอยู่ในเต็นท์น่ะนะ
ไปทั้ง
จ้ะเตรียมแต่งเตรียมขึ้นมา check sound
ผู้สาวเล่างาม
แม่นแม่นเพิ่นเข้าไปเบิ่งหันน่ะค่ะ
นี่ก็งาม
จ้ะ เดี๋ยวอีหล่าก็ออกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ได้ถ่ายรูปแล้วจ้ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ยังผู้งาม
แม่นบ่
จ้า
แม่นเว้าม่วนเนาะคนทั้งร้อยเอ็ดนี่เว้าม่วน
พี่น้อง
แม่นบ่คะ
เชียงใหม่เจ้า
เป็นคนเชียงใหม่บ่
โอ้เจ้าเจ้า
จ้ะจ้ะเดี๋ยวอีหล่าก็ออกมาให้ถ่ายรูปนำค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพิ่นเฮาก็มาฮอด อาจจะกินข้าวอาจจะอิหยังอยู่นะคะจ้ะ
ยังว่าเห็นอุ๋งอิ๋งโอ้ยอยากไปถ่ายรูปนำเพิ่นแต่ว่าเพิ่นหัวก็มาเนาะ
แป๊บหนึ่ง แม่นอาจจะกินข้าวค่ะ แล้วก็จะขึ้นมา check sound เดี๋ยวแป๊บเดียว
อยู่ไสนี่
บ่ทันแต่งดอกค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเพิ่นจะขึ้นมา check sound ก่อนจ้ะแต่ว่าก็เบิ่งความพร้อมก่อนค่ะจ้ะ
ยังว่าอยากเบิ่งยามเพิ่น
จะบอกได้ว่าอยู่จันทบุรี
น่าจะกินข้าวหลายกว่าค่ะตอนนี้ <laughs> มาฮอดนี่ส่วนหลายจะกินข้าว
ไม่เกิน200 โล
อ๋อ
จ้ะเอาละพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาจังคุยกับพี่น้องกันต่อเนาะเบิ่งหานี่พาแล่นนำอีหลาแม่เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง <laughs> ย่านบ่ทันดาราแม่เด้อแล่นนำหน้าอีหลาเบิ่งหันนี่ขอบคุณหลายๆพี่น้องทักทายกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไหนใครร้องเพลงได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปลูกแป๊บหนึ่งขอปิดคลิปนี้ก่อนพี่อุ๋งอิ๋งมาฮอดงานนี่ ขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
เสียงจะมันม่วนเนาะ